สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay โอเค วันนี้คือตัวเรืองแสงมากเพราะนี้ฉากหลังสีดำนะคะ วันนี้เราแต่งคอสเป็นเสี่ยวอู่นะคะ จากตำนานจอมยุทธทูตถังซานนั่นเองทนไม่ไหวกับใบหน้าที่มันดูค่อนข้างที่จะสดและโทรมมากๆ เพราะช่วงนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็คือเอาแต่อยู่บ้านเอาแต่ทำงานนะคะ ก็คือใครสนใจก็สามารถไปที่เพจ Yume Shop ได้นะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้า แต่ก็มีงานอื่นเสริมนะคะ ก็เป็นว่ายังไงก็รบกวนไปอุดหนุนกันนิดนึงนะคะ ถ้าสนใจนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เราจะทำการบำรุงหน้าเรานิดนึงนะคะ ด้วยการที่ใช้ตัวนี้นั่นเอง คือไม่ได้บำรุงมาหลายเทปแล้วนะคะ คือจะบอกว่าปกติอ่ะคือเราจะพยายามย้ำหลายๆเทปว่าเฮ้ยรบกวนลงบำรุงบนหน้าก่อนนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดดีขึ้น แล้วก็อย่างน้อยก็คือน่าจะไม่โทรมคือปกติก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ลงเพราะเราขี้เกียจ แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ แนะนำว่าจำเป็นจะต้องลงทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าใดๆก็ตามแต่ เนี่ยคือเราเป็นคนชอบตัวนี้มากตรงที่ว่ามันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็มันจะทำให้แบบว่าพวกรอยแดงๆอ่ะเห็นปะคือเราไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ว่าของเราอ่ะพวกรอยแดงๆมันจะค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าทาเยอะมันก็จะค่อนข้างที่จะเหนียวๆหน่อยนะ จริงๆเขามีเคล็ดลับการทาด้วยนะประมาณ10เคล็ดลับได้แต่อย่าไปจำเลยยาวเกิน ก็ระหว่างที่รอให้น้องแห้งนะคะ เราก็จะติดเป็นสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ เพราะวันนี้เราแต่งเสี่ยวอู่จริงๆมีน้องคนนึงเขา request มานานแล้วแหละ แต่ว่าเราเช่าเอาไว้ในช่วงวันที่ 15เนี่ยก็เลยกว่าจะได้คอร์สก็เลยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่านี้จะทาว่าเป็นเสี่ยวอู่ร่างโตนะคะ ไม่ใช่ร่างเด็กนะ เบอร์นี้มันอาจจะเป็นเบอร์ที่ดูใหญ่นิดนึงนะ แต่ว่าเพจะใช้เป็นเขาเรียกไอเดีย เพจะใช้ขนตาติดทับเพื่อที่ให้มันเป็น feel แบบเป็นให้มันเป็นรอยปิดอะนึกออกใช่ปะเอาเป็นว่าเราจะทำการกบคิ้วนิดนึงก็แล้วกัน แต่ว่าจะเขียนเป็นโครงคิ้วเดิมนะคะ จากนั้นเรากาวให้หมาดก่อนสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น แป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้ที่เราใช้ในเทปนะคะ ก็คือจะเป็นของ 4U2 นะคะ ใช้เป็นแป้งพุ่มอย่างนี้นะคะ พอเวลาแบบปัดมันติดง่ายกว่า เสร็จแล้วปุ๊บเราทำอะไรดีด้วยความหน้าโทรมขนาดนี้นะคะ ก็จะปล่อยให้หน้าโทรมแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะคอนซีลเลอร์นะคะ เราจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน เพราะว่าถ้าลงแป้งก่อนแล้วลงคอนซีลเลอร์ที่หลังก็เละค่ะ ปิดบริเวณรอยดำรอยแดงนะคะ บริเวณดวงตาใดๆก็ตาม หรือถ้าใครตาคล้ำมากๆ แนะนำว่าให้ใช้เป็นลิปสีแดงนะคะ ลงไปก่อนแล้วค่อยใช้คอนซีลเลอร์ทับอีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะเนียนกว่า นี่จะเป็นพวกรอยแดงนะคะ รอยแดงที่เกิดจากสิว แล้วก็รอยดำที่เกิดจากสิวที่ยุบตัวนะคะ ไม่ค่อยแนะนำว่าช่วงเป็นสิวให้แต่งหน้านะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการอุดตันนะคะ แต่ว่าเทรนนี้เราทำเพื่องานค่ะ เพื่องานเพื่อเงินเราทำได้ค่ะ ช่วงประจำเดือนสิวขึ้นหนักมากนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนไม่ใช่ช่วงประจำเดือนนี่ก็คือน่าจะดูแบบใสๆนะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นผู้หญิงต้องทำใจนะคะลำบากกว่าผู้ชายเยอะเลย ค่อยๆ tap นะคะ บริเวณที่เราโบกคอนซีลเลอร์ไป เสร็จแล้วปุ๊บ เห็นว่ามันจะมีความเป็นแบบเหมือนด่างๆอยู่ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะรองพื้นนะคะเราใช้วันนี้จะเป็นรองพื้นของ Fit Me นะคะ บีบมาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆมันก่อนให้เนื้อรองพื้นมันเข้ากันนะคะ จากนั้นค่อยใช้พัฟนะคะ หรือว่าแปรงก็ได้นะคะ ในการที่จะ tap ลงไปในบริเวณใบหน้านะคะ เห็นปะใบหน้าเราจะมีความสว่างและผ่องขึ้นมาทันที เราอาจจะแต่งขาวไม่สู้เสี่ยวอู่ใน แอนิเมชันแต่ว่าเราจะพยายามแบบว่าให้ถึงที่สุดให้ได้เนาะเอากบปากด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องแบบไล่สีปากแบบหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะเสี่ยวอู่คือแบบ แกนางไล่สีปากฉ่ำมากนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นี่แหละกลบคิ้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเกลี่ยมันนะคะ ค่อยๆเกลี่ยขอบๆนะคะ คลิปนี้จะพยายามไม่ติดเลนเพราะพยายามจะสวย <laughs> โอเค ใช้แป้งนะคะ ในการลงนะคะ ให้มันแบบว่ามีความเนียนนะคะ ในอีกระดับหนึ่งนะคะ จะไม่ได้เนียนมากเนียนน้อย แต่ก็ถือว่าเนียนได้อีกระดับหนึ่งนะคะ เรียบร้อยจ้า พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไป tap บริเวณเปลือกตาด้วย เพราะว่าเปลือกตาเราเพิ่งไปตัดเมื่อกี้มันไม่แห้ง คือจริงๆอ่ะเสี่ยวอู่อ่ะตาเขาจะออกเป็นชมพูชมพูเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่าคอนแทคเลนส์สีชมพูไม่มี ขอใช้สีเทาไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมาม่าใส่ฉันนะว่าทำไมพี่ถึงไม่ซื้อสีชมพูพี่ไม่มีเงินหรอ ถูกค่ะ แป้ง ทาโบโบไป มันก็จะมีความนวลเนียนขึ้นมาบนใบหน้า ทำนองนี้มันจะได้ประมาณนี้นะคะ คิดว่าจะไม่ได้เนียนมากไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันค่ะ เราใช้เป็นแปรงหัวเป็นบายแบบนี้นะคะ เพราะมันจะเป็นสีได้ดีมากนะคะ วันนี้คือสีที่เราจะใช้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพจะอิงจากละครที่เป็นโมในแอนิเมชันนะคะ เพก็เลยจะใช้เป็นสีโทนน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตรงนี้ เฉดนี้เลยนะคะ ขอนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ทาบริเวณหางตาค่ะ ทาวนๆนะคะ ในบริเวณหางตาแล้วก็ขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ คือจะบอกว่าลุคเสี่ยวอู่แต่งง่ายนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบางมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้บางเท่าเสี่ยวอู่หรอก เราจะไปแต่งในสไตล์เรา เราจะอิงเสี่ยวอู่นิดหน่อย แต่ไม่ได้แต่งเหมือนแบบ 100% นะ คือถ้าคิดง่ายๆก็คือถ้าเพจะแต่งแบบเหมือนตัวละคร 100% ก็ต่อเมื่อเพทำคลิปสไตล์แบบว่าแต่งแค่ makeup ตานะ อันนี้เราใช้แป้งเก็บนิดนึงนะคะ เก็บ tail ข้างๆที่มันเลอะๆเทอะๆไปนิดนึง จากนั้นนะคะเราจะใช้เป็นสีออกแบบตาลตัวนี้นะคะ น้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง นี่เราใช้สีน้ำตาลเข้มมาอีกเฉดหนึ่งนะคะ เคาะๆหน่อยนะคะ ลงบริเวณใต้ตา แต่เว้นไว้นิดนึงนะ เพราะว่าเราจะทำเป็น dolly eye แต่ว่าเราจะไม่ทำชัดเจนนะคะ เพราะเสี่ยวอู่เองก็ไม่ได้ชัดเจนเรื่อง dolly eye นะคะ ที่ดูมี glitter นะคะ ตรงนี้ สีออกแนว shimmer shimmer หน่อย ตัวลงบริเวณหางตานะคะ ให้มันเข้มขึ้นให้มันดูมีมิติขึ้นนะคะ จริงๆเสี่ยวอู่คือแต่งบางมากอะแต่ฉันไม่สามารถบางเท่านางได้เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ได้สวยขนาดนางนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันจะดูมีความแบบมีมิติขึ้นมาหน่อยนะคะ เราใช้เป็นสีออกแนวพีชๆหน่อย คือแปรงยังจุ่มสีเดิมอยู่นะ แต่ว่าจะดึง palette เข้ามาเยอะหน่อย ใช้สีออกพีชๆหน่อยนะคะ ด้วยความที่เราจะเพิ่มความหวานเนี่ยแหละ เราจะดูคมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ลงบริเวณข้างบนนิดหนึ่ง ไล่สีลงมาข้างล่าง แต่ว่าหัวตาไม่ต้องชัดเจนนะคะ เหมือนแต่งลวกอะเธอ แต่ฉันไม่ได้ลวกนะ รู้สึกข้างหนึ่งสวยข้างหนึ่งคือกำลังงงๆอยู่ว่าทำอะไร จากนั้นนะคะ ตรงตัว dolly eye ของเสี่ยวอู่ เราใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ แล้วก็จะจุ่มเป็นสีขาว ขาวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบ glitter จัดๆเลยอะก็เนื้อมันค่อนข้างกึ่งๆน้ำมันนะคะ ก็ต้องค่อยๆที่จะแต้มนะคะ แต้มตรงกลางตานะคะ ให้มันดูแบบมีความแบบวาวๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็แต้มบริเวณหัวตานิดนึงด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องแต้มเยอะนะ เพราะถ้าแต้มเยอะมันหัวตาเราจะดูสว่างไปนะคะ ความที่เพส่วนตัวคืออยากให้มีความแบบวาวๆนิดนึง ก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่แบบมันมีดาวหรือไม่มีดาวนะคะ แต่เอาดาวออกก็ดีไม่เข้ากับธีมนะคะ คือฉันชอบตัวสีไม่ใช่อะไรหรอก แต่ฉันไม่ใช่ชอบดาวที่นางแถมให้มาสักเท่าไหร่ ปะมันจะมีความวาวๆนิดนึงนะคะ บริเวณตามันจะมีความวาวนิดนึง แต่ว่าเราอยากให้รู้สึกมันดูวาวกว่านี้ให้ใช้สีขาวนะคะ ตัวเดิมที่ลง dolly eye เมื่อกี้นี้เลย ลงทับไปอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตัวแรกที่เราลงไปมันเป็น glitter glitter จัดๆและมันมีความแบบ เนื้อน้ำมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ประมาณนี้ มีความแบบดูขาวแบบขาวเกินเบอร์นะคะ ใช้เป็นสีออกแนวพีชๆหน่อยนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ลงหางตานิดนึง ก็คือฟาดหนักกว่าเสี่ยวอู่ตัวจริงอีกนะคะ เสี่ยวอู่ตัวปลอมคนนี้ก็คือฟาดหนักกว่าเสี่ยวอู่ตัวจริงนะคะ คิ้วเราจะใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ แนะนำว่าหัวแหลมๆคมๆจะดีมากตาลเข้มนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นเข้มมากเท่าไหร่นะ เขียนลุคในทรงของคิ้วเสี่ยวอู่ คิ้วเสี่ยวอู่จะมีความหนานิดนึงนะคะ แต่ด้วยความเป็นนางเอกยังไงก็คือคิ้วตก แต่ก็คือจะตกไม่มากนะคะ ก็คือเราจะกรีดอายไลเนอร์กันอายไลเนอร์ของเสี่ยวอู่ที่เราจะกรีดกันก็ดูไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะเสี่ยวอู่ก็จะดูเป็นคนสวยธรรมชาติ แต่ฉันก็คือสวยและธรรมชาติหนึ่งแล้วนะคะ ตวัดหางนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตวัดเยอะ ข้างอีกข้างหนึ่งก็เขียนแบบเดียวกันนะคะ แต่ข้างนี้จะเขียนง่ายกว่าเพราะข้างนี้เพเขียนให้มันเกินสติกเกอร์สองชั้นมาด้วยนะคะ พอเราทาอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนก็คือเราจะ ลงไฮไลท์กันไฮไลท์วันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมเพิ่มเติมก็คือ ฉันจะพยายามลงให้ดั้งฉันดูเล็กนะคะ แต่ยังไงมันต้องเล็กแน่ๆค่ะ เพราะฉันจะใช้แอปพลิเคชันในการทำต่อนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเหลาดั้งกันนะคะ ก็คือใดๆก็คือแบบการเหลาดั้งไม่ใช่เรื่องง่ายๆ คือมันจะเหลายังไงให้มันดูเป็นกึ่งธรรมชาติ ปกติก็คือไม่ค่อยไฮไลท์ออกจากบ้านนะ หลักๆก็คือถ้าออกจากบ้านก็คือต้องเขียนคิ้วทาปากแต่งตาแค่นั้นจบ ไม่ถึงขั้นแบบไฮไลท์หน้าไม่ได้ปลอมขนาดนั้นนะคะเวลาออกจากบ้านออกจากบ้านก็จะมีความจริงนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบแต่งคอสเพลย์ก็จะมีความปลอมเต็มที่ค่ะ แต่หลังๆนี้ก็ออกจากบ้านไม่ได้ค่ะโควิดนะคะ สังเกตว่าจมูกเสี่ยวอู่ไม่ได้เล็กขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเล็กกว่าฉันอยู่ดีโอเคค่ะก็จะลงประมาณนี้นะคะ จากนั้นปุ๊บด้วยความที่เป็นเสี่ยวอู่ต้องใส่อะไรคะขนตาปลอมขนตาปลอมไม่รู้เบอร์อะไรแต่เดี๋ยวไปโอเคเราไปติดขนตามาแล้วนะคะขนตาล่างอ่ะจริงๆจะสามารถติดก็ติดได้นะคะแต่เพจะทำการเขียนขนตาหลอกนะคะ เขียนขนตาหลอกอันนี้ต้องใช้ความแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะขนตาหลอกที่เพจะเขียนวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางมากนะคะ ปากนะคะที่เราบอกให้กบไว้ตั้งแต่แรกนะคะเพราะเราจะใช้เป็นลิปสีแดงค่ะ ในการทาเข้าไปข้างในอะค่ะ ไม่ทาหมดนะจากนั้นเนี่ยเราจะใช้นิ้วเนี่ยแหละง่ายสุดแล้วค่อยๆเบนน้องออกมา เพราะเสี่ยวอู่อะคือปากสีแดงจริงแต่ว่าจะมีความแบบ แดงแบบเบนๆนะคะ แล้วสังเกตได้ว่าเสี่ยวอู่ไม่ทาลิปเต็มปากด้วย <laughs> ใช้เป็นลิปกลอสนะคะเพิ่มความเงานิดนึงนะคะหรือว่าจะใช้เป็นอายแชโดว์สี ขาวแทนก็ได้ลิปกลอสจะดูดีกว่า ตรงช่วงกระจับเราจะใช้เป็นอายแชโดว์สีขาวนะคะไม่จำเป็นต้องขาวมากนะ ให้มันดูมีความกระจับขึ้นนะคะ มันไฮไลท์นิดนึงนะคะก็ไม่ต้องปัดเยอะนะคะคือดูจากในโมของแอนิเมชันแล้วเนี่ยคือจะ ไม่ได้ปัดแก้มนะคะแต่ถ้าใครจะปัดแก้มเพิ่มอันนี้ก็ไม่ว่ากันใส่เสื้อดีละ
สำหรับเสี่ยวอู่ในวันนี้จะบอกว่าท้ายคลิปที่ไม่ได้อัดเสียงเนี่ยก็เพราะว่าฝนตกหนักมากจ้า และฉันก็กลัวว่าเครื่องสำอางฉันจะ drop ไปก่อนนะคะ ก็เลยรีบอัดให้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวันนี้บ๊ายบายจ้า